อืม วันนี้มาช้า อาบน้ำทัน แป๊บนึงใช้ก่อนยังไม่ใช่อะไรเลย คือ ผมชาร์จแบตไม่เข้า คือชาร์จแบตไว้กะว่าเออน่าจะขึ้นไลฟ์ได้เลยอ่ะ แบตไม่เข้า ชาร์จไม่เข้า อืม ชาร์จแบตไม่เข้า แล้วก็แบบโอ้ไม่นะชาร์จแบตไม่เข้า ไม่เป็นไรแล้วก็เออกะว่าจะกดขึ้นไลฟ์ไปก่อนแล้วแบบชาร์จแบตไว้ ดับไปเลยเครื่องดับเลย เครื่องดับไปเลยอ๋อ ผมก็นั่งเปิดโคตรนานเลยก็จะได้ มาแล้ว ถือว่ามาแล้วกัน นั่นมาแล้ว มาช้าแต่มานะ <laughs> สั่งไม้ใหม่มาแล้วเนี่ย จะได้ใช้อะไม้ใหม่แล้วทำไมตัวมันตัวมันใกล้ขึ้นเรื่อยๆ <laughs> ทำไมตัวมันใกล้ขึ้นเรื่อยๆวะ มาสวัสดีครับคุณ ชาจิใช่ไหมไม่ก่อน ใช่หรอวะ <laughs> ความจำจำคนยิ่งสั้นๆอยู่ น่าจะคุณชาจิแหละหรือเปล่า ไม่ใช่วะ <laughs> ความจำสั้น ก็โทษเลย อ่ะหนึ่งเอาเอาเทคออกก่อน อ้าวแชทหาย นอกก็แชทอยู่นี่หว่าแชทอยู่ อ่า <laughs> สวัสดีทุกคนด้วยถ้ายังอยู่ เริ่มเรื่องเลยดีกว่าเพราะว่าเอ่อช่องช่องแดงเราจะมาแบบเน้นสาระเนาะ สาระหรือเปล่าไม่รู้ สาระแล้วกันนะว่าสาระก็ได้ กูยืนขอ โหลดโหลด โหลดอะไร <laughs> ที่ตัวเรามันอย่างเงี้ยเลยนะ เริ่มเลยดีกว่า ขึ้นช้าแล้วเนี่ยจะเริ่มคอนเทนต์ช้าอีกนะ เขาเรียก คือ วันนี้มาเป็นหัวข้อของความรักนะ ความรักมันคืออะไรความรักมันคืออะไร ไม่ใช่ข้าวมันไก่เข้าใจไหม ความรักไม่ใช่เหนียวไก่ อ่ะ ซี จี ก็ สแปมแชท สแปมแชทเพิ่ม engagement ไหมครับขอบคุณมากครับ คือ อย่างนี้มีเราไปไลฟ์เลยได้ไหมเราไปไลฟ์ TikTok TikTok แบบ TikTok เรียกได้หรือมั้งไม่เป็นไรหรอก มั้ง <laughs> เรียกได้แหละคือไปไปนั่นมาแล้วใช่ไหมแล้วแบบก็ เดี๋ยวก่อนนะมันปรับหน้ายังไงวะ <laughs> คือ อ่า มันเอ้ยเงยไป อ่ะคือ มันทำตาโตวะ <laughs> อ่ะ ทำไมมันทำตาโตอ่ะ <laughs> ตาตาผมโตขนาดนั้นเลย มันทำตาโตอ่ะทำตาโตใส่อ่ะ <laughs> เออไม่เป็นไรผมคนตาโตอยู่แล้วเออช่างมัน คือ ความรักมันคืออะไร อ่ะ คือส่วนตัวผมว่ามัน ผมไปนั่งคิดดูแล้วผมก็แบบอยู่ดีก็ออกมาว่า อืม สั้นๆเรียกสั้นๆว่ามัน เป็นเหมือนสิ่งที่ธรรมชาติ อืมสอนเรามาแล้วกัน แปลกไหม สอนน่ะ เหมือนธรรมชาติสอนเรามาให้เรารักหรืออะไร แปลกปะวะ <laughs> ฟังดูแปลกๆฟังดูแบบไม่ได้ความเท่าไหร่ถ้าจะฟังแบบแค่คำเนี้ยอาจจะไม่เข้าใจแล้วต้องอธิบายเล็กน้อย ขอกินข้าวก่อนหิว หิว หิวมากเลย ทำไมตัวละครมันทำตาโตอย่างนั้นวะ กินข้าวก่อนครับ คือ Say hi เฮ้ย รวย แต่แบบว่าจะโดนไหมเนี่ยอ่านมา ไม่เป็นไรเราเรายังไม่ได้ทักทายมัน ซี จี สวัสดีครับผม จี จี น่าจะเต็มปากเต็มคำ <laughs> ไป คือความรักเกิดจากธรรมชาติสอนเรา อันนี้คือผมตีความอย่างนี้นะ แต่ผมไม่รู้เหมือนกัน คืออย่างนี้จะภาพว่า คุณคุณเกิดมาก็ธรรมชาติใช่ไหม แล้วแบบคุณจะชอบอะไรสักอย่างเพราะอะไร ผมก็ว่าธรรมชาติ เห็นไหมแบบก็เราเนื้อเนื้อเนื้อเราเกิดมาจากธรรมชาติอะหลายๆอย่างก็มันน่าจะมาจากธรรมชาติมั้ย เห็นไหมแบบสมมติถ้าแบบ อืมผมชอบใครสักคนอะไรเงี้ย ผมชอบใครสักคน แล้วแบบเพราะอะไรถึงชอบล่ะอาจจะมีสเปคเราใช่ไหมอาจจะมีสเปคแบบเออเราชอบแบบชอบคนแบบนี้เราชอบคนแบบนู้นชอบชอบคนตัวสูงคนตัวเตี้ยคนตัวตัวเหี้ยคนเอ่อปากดีปากหมาเอ่อคน คนดีคนชั่วแบดบอย เนี่ยสมมติถ้าเราชอบอย่างเงี้ย เราสมมติเราชอบเราชอบเพราะอะไร แบบเออก็ชอบเราชอบเรารักอย่างเงี้ย เราจะถ้ามีแบบมีคนแบบนี้ฉันจะรักตายเลย แล้วผมก็คิดต่อว่าเออ สมมติถ้ามันในเคสนั้นในสถานการณ์นั้นอ่ะก็แบบ เออว่ะถ้าเรารักคนที่แบบสเปคอ่ะใช่ไหมแบบก็คนมาตรงกันอ่ะแล้วเราก็รักกันใช่ไหม ก็ ใช่ไงก็ธรรมชาติสร้างสรรค์ไงธรรมชาติสร้างสรรค์ไอ้คนแบบนั้นขึ้นมา แล้วแล้วธรรมชาติก็สร้างสรรค์ให้เราแบบชอบคนแบบนั้นด้วย <laughs> แบบอ่า ถ้าจะพูดลึกกว่านี้อีกอาจจะเป็นแบบอะไรวะ คือแบบคุณใช้ชีวิตอย่างเงี้ย คุณใช้ชีวิตแบบเนี้ยมาแบบอ่าอย่างว่าคุณใช้ชีวิตแบบมาแบบเนี้ย สมมติอ่าตีสถานการณ์ง่ายๆกันผม ผมผมเกิดมาจน เกิดมาจนแล้วแบบผมก็แบบ เป็นคนเป็นคนจนที่เหี้ยด้วย ผมเป็นคนจนที่เหี้ยด้วย แล้วก็วิธีการใช้ชีวิตผมก็อะไรวะ เอ่อ อาจจะแบบเล่นพนัน อะไรเงี้ย แล้วผมก็แบบโอ้ไม่นะ ก็ชอบคนแบบเดียวกัน เพราะผมเป็นอย่างนั้น ก็ชีวิตชีวิตผมเป็นอย่างนั้นนะเจอก็คนอย่างนั้นแล้วผมก็ชอบคนอย่างนั้น ก็แค่นั้นนะเห็นไหมผมผมคิดว่ามันเป็นแค่นี้นะแบบโอ้ฉันรักใครสักคนฉันก็มันก็แค่นั้นอะไรเงี้ย หรือก็แบบเออคุณ อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นแบบแม่แล้วก็ได้ แม่พ่อแม่ ไม่รู้ถ้าไม่มีขอโทษด้วย เลยตั้งใจแต่แบบพ่อแม่คุณอะแบบเงี้ยแบบ ให้กำเนิดคุณมา ก็ต้องรักเขาส่วนมาก ใช่ไหมแบบรักเพราะแบบเออเขาเป็นคนสร้างสรรค์คุณมา คุณเออมีอยู่ได้ก็พวกเขาใช่ไหม อาจจะเป็นแบบ อืมว่าเขาก็เข้ามาไง เขามีความสำคัญกับชีวิตเราไงเราต้องรักเขา เออ เรามีความสัมพันธ์เราเออ อยู่ด้วยกันมามันก็แบบ ไม่อยากให้มันหายไปอะไรเงี้ยเห็นไหม ก็แบบเออก็คุณมีวิถีชีวิตคุณอยู่กับเขาไง คุณก็เลยรักเขา ผมเรียกว่าความรักแบบ ธรรมชาติแบบ ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา และมันมีไว้ทำไมอ่ะ ก็จะว่าไปความมัน มันมันจะเข้าใจไหมวะสมมติถ้าเราทำอย่างเงี้ย <laughs> พูดพูดงี้ไปจะเข้าใจป่าวะเอ่อแบบ เอางี้แล้วกัน มันเป็นเหมือนแบบปฏิกิริยาที่เออเราเรียกอะ เออมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วป่าวะเอออามไงดีวะ สมมติถ้า เออจะว่าไปมันก็ยากเนาะก็จะตีความหลายๆอย่างว่าความรักอันนี้แบบเรียกว่ารักไหมอันนี้เรียกว่าเออ ซิม <laughs> อันนี้อันนี้เรียกซิมอันนี้เรียกรักอันนี้เรียกแบบอะไรอะไรเงี้ยเข้าใจก็คงจะยากอาจจะแยกยากแต่ว่ามันก็เป็นกันแหละ เราเรียก เราเรียกง่ายๆว่ารักแบบ การที่อยาก จะแบบ เอ่อ อยู่กับสิ่งสิ่งนั้น เราอยากจะอยู่สิ่งสิ่งนั้น โดยธรรมชาติ <laughs> เราอยากจะอยากจะอยากจะอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นเพราะว่าธรรมชาติสร้างมา ประมาณนั้นผมอ่ะประมาณนี้เราจะให้ความหมายอย่างนี้ เอ่อความรักคือสิ่งที่ เราจะอยากจะอยู่กับสิ่งนั้น อ่ะแบบเรารักสิ่งนั้นเราก็เลยอยากจะอยู่กับสิ่งนั้นสิ่งนั้นแบบ มีความสัมพันธ์กับสิ่งสิ่งนั้น โดยธรรมชาติ <laughs> ไม่รู้อะแต่โดยธรรมชาติ นะเออแปลกดีแต่ว่า ความรักมีไว้ทำไม <laughs> แปลกหน่อยความรักมีไว้ทำไมอันนี้ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งที่ว่าน่าใจดี ความรักมีไว้ทำไม อาจจะยากหน่อย ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะบางอย่างธรรมชาติส่วนใหญ่ก็แบบสร้างสรรค์ในสิ่งที่มันดูจะมีเหตุผลใช่ไหม แต่จริงๆก็การที่มีธรรมชาติอยู่ก็ไม่มีเหตุผลหรอก <laughs> แต่แบบเออ เออ ก็ อืมมั้ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันมันก็สักอย่างเกิดขึ้นมา จริงถ้าคิดเรื่องมันก็คล้ายๆกับชีวิตเนาะแต่แบบช่างมันเถอะช่างมันไปก่อนเดี๋ยวชีวิตก็เป็นไลฟ์ไลฟ์บิ๊กบิ๊กเบิ้มในช่วงเวลาหน้าแบบไลฟ์ไลฟ์ชีวิตหาความหมายชีวิตให้เจออะไรเงี้ย เดี๋ยวเขาน่าจะได้คำตอบเดิมแหละผมว่า ช่างมันของอนาคตแต่ รัก รักไว้ทำไม รักกูความเชื่อใจแต่ความรักนี้มันคืออะไร <laughs> ผม มันมันผมว่ามันมีไว้แบบ นึกไม่ออก <laughs> เออนึกก่อนนะความรักมันมีไว้ทำไมวะ เออ มันมีไว้ทำไมฮะ <laughs> เออว่ะ แบบถ้าคนเราไม่รักกัน เออแต่ว่ามัน เออแต่ถ้าคนเราไม่รักกันก็แบบปฏิสัมพันธ์เราไม่เราก็คงไม่มีปฏิสัมพันธ์ใช่ไหมก็แบบ มันก็คือสัตว์สังคมอ่ะเออ มันจะไม่ได้ต้องมีความรักกันเอาง่าย แบบมันยังไงอะเราเราเกิดมาก็ต้องมีแบบการปฏิสัมพันธ์กันเราต้องคุยกันแบบสนทนากันต้องมีแบบ การ สัมพันธ์กันอะเห็นไหมสัมพันธ์นี่แบบไม่ใช่ ปฏิสัมพันธ์ปฏิสนธิอะไรอย่างงี้นะ <laughs> คนเราปฏิสนธิกันได้นะจริง น่าจะรู้แหละหมายความว่าไง <laughs> เอ่อคืองี้ อุ้ยไม่เรา ต่ำมาก อุ้ยไม่เข้านี่หว่าลืม คือ อ่า มันมันชื่อเรียกอะเราเราเรียกไงอะผม เราเรียกสิ่งเราเรียกความรักว่าแบบมันมันไม่ใช่การกระทำหรืออะไรแต่มันแบบ เราปฏิกิริยามันเราเหมือนเราเรียกปฏิกิริยาว่ารักอะเข้าใจปะมันเหมือนมันปฏิกิริยาของอะไรอย่างมันไม่ใช่แบบ กิริยา เห็นไหมแบบฉันรักเธอ เพราะแบบ เพราะเพราะฉันกับเธอมันเกิดปฏิกิริยาปฏิกิริยาความรักกันอะไรเงี้ยผมผมรู้สึกอย่างนั้นนะ แบบอาจจะแบบเป็นฝ่ายเดียวหรือฝ่ายสองฝ่ายหรือไม่รู้อะแต่แบบมันเป็นปฏิกิริยาเราไม่ใช่แบบกิริยาสำหรับผมนะ สำหรับผม ไม่รู้เหมือนกันผมก็ซุยไปเรื่อยอย่าไปฟังมากเลยคนนี้อย่าไปเชื่อ แล้วก็มีเมื่อวานเมื่อวานอันนี้น่าสนใจมากนี่ก็เป็นหนึ่งในความรักนะก็คือมีคนเมื่อวานมีคนเอ่อพิมพ์ถามเข้ามาเลยนะว่าเออ งี้ เนี่ย เดี๋ยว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 เนี่ยเนี่ย เมื่อวานมีคนถามมาเลยนะผมก็อยากจะตอบในไลฟ์นี้เลยนะ อ่ะนั่นหนึ่ง อ่านี่อันนี้เลยอ่า ปึ๊บอ่าแปะกลางหัวเลย <laughs> นี่แปะกลางหัวเลย นี่อันนี้ เนี่ย เรียกว่าเงียบแล้วกันเนาะเราจะเรียกเขาว่าเงียบ แทนนะ <laughs> คือ ผมบอกไปแล้วในไลฟ์นั้นแต่ว่าเออยังไม่ได้บอกใน YouTube ไง ใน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 เอ่อ แอปดำเราแอปดำเราบอกไปแล้วแต่ว่าเราจะบอกในนี้แล้วก็อาจจะแบบจะเสริมข้อมูลอะไรนี้ได้ได้ด้วยนะอ่าคือเราผมเงียบ เงียบ การที่เราคนเราเงียบอะเงียบคือการที่คุณ มีความรู้สึกอยากจะ เอ่อปฏิสนธิกับใครสักคนหนึ่ง <laughs> คุณอยากจะปฏิสนธิกับใครสักคนหนึ่ง และ แค่นั้นเลยแหละจริงคำว่า เงียบสำหรับผมมันมีแค่นั้น แต่ว่าทำไมอ่ะทำไมคนเราถึงเงียบด้วยอันนี้น่าสนใจกว่าคือ สำหรับผมอ่ะ การที่คนเราเงียบมันเป็นเหมือนแบบวิวัฒนาการของคนถ้าคนเราคิดสภาพว่าคนเราเกิดมาแล้วไม่เงียบเลย เราไม่เงียบเลยแล้วแบบเราก็ไม่ปฏิสนธิกับใครเลย เข้าใจไหมแบบมันคือการขยายเผ่าพันธุ์เว้ยมันคือการขยายเผ่าพันธุ์คือถ้าถ้าคนเราไม่เงียบเลยคนเราจะไม่เอ่อปฏิสัมพันธ์กันเลยปฏิสนธิกันเลยนะคนเราจะไม่ปฏิสนธิ ถ้าเราไม่เอ่อเงียบ และพอเราเงียบปุ๊บอ่า พอเราเงียบปุ๊บเราก็จะปฏิสนธิกันพอเราปฏิสนธิกันปุ๊บเราก็จะเพิ่มเผ่าพันธุ์ เห็นไหม <laughs> คนเราเงียบแล้วคนเราจะเออปฏิสนธิกันแล้วเราก็จะเกิดเผ่าพันธุ์เพิ่มขึ้นมา ขยายเผ่าพันธุ์ ว้าว เทปละ <laughs> คนเราเงียบมันมีมันมีเหตุผลนะที่เราจะเงียบแต่ว่า บางทีสมมติถ้าแบบเราเงียบเกินไปอะ เงียบเกินไปเพราะอะไร ก็อาจจะ ทางวิทยาศาสตร์ก็อาจจะบอกว่าคุณมีเอ่อฮอร์โมนบลาบลาไม่รู้เหมือนกัน ไม่ใช่เด็กวิทย์ <laughs> เด็กเด็กศิลป์จีนไม่รู้ ศิลป์จีนเนี่ยแต่อ่านจีนไม่ออกนะ เรียนจีนหนีคณิตนั่นแหละ <laughs> อ่ะคือ เนี่ย คุณเงียบอ่ะคุณเงียบเกินไปอ่ะ ก็ สำหรับผมมันก็มันอยู่กับปัจจัยสองอย่างนะก็คือตัวคุณเองอ่ะที่ อยู่ที่ตัวคุณเองว่าแบบธรรมชาติสั่งสอนคุณมายังไง <laughs> ธรรมชาติรอบตัวคุณสั่งสอนคุณมายังไงคุณอาจจะแบบมีความเงียบที่ระดับต่างแตกต่างกัน อ่าเป็นหนึ่งปัจจัยสองก็คือสิ่งที่เราพบเจอ ในขณะที่เราเงียบ สิ่งที่เราพบเจอแบบที่เราเงียบเราเงียบเพราะแบบเพราะเจอกับสิ่งนั้นน่ะ เราเจอกับสิ่งนั้นเราเงียบแบบเห็นไหม เออเราเจอกับเอ่อ รูปลักษณ์สักอย่างหนึ่งที่เราชอบ จริงๆไม่จำเป็นที่จะต้องเออเป็นอะไรสักอย่างนึงแต่ก็เป็นอะไรก็ได้นะผมว่าจริงการที่เราจะเงียบได้ คนเราสามารถแบบเอออาจจะบ้าบอแล้วไปไปชอบทุกอย่างก็ได้แบบบางคนก็แบบอาจจะมีอย่าง fetish นี่ไหมแบบ fetish เออ fetish นู่นนี่นั่นมากมายมหาศาลเยอะมากๆก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแบบอะไรหรอกเราคนเราเงียบกับทุกอย่างได้เนาะ <laughs> คนเราสามารถเงียบกับทุกอย่างได้เป็นปกติเลย แปลกดีแต่ว่าเออผมก็ยอมรับนะ เอออืม นี่ขอพูดอย่างหนึ่งผมขอพูดอีกอย่างหนึ่ง ที่ อ่านี่เป็นแบบ ก็เป็นเกี่ยวกับหัวข้อไลฟ์เนาะใช่ไหม ถือว่าเกี่ยวกับหัวข้อไลฟ์แหละเออก็ความรักนะ ความรักยูริ <laughs> ไม่แต่แบบ ปกติแบบไม่ไม่ใช่ปกติแต่แบบเราไม่ได้แบบจะมาพูดถึงผมผมรักยูริหรืออะไร ผมชอบแหละใช่ แต่ผมชอบมากๆถ้าแบบมันมีเอ่อ เกิดขึ้นต่อหน้าผมแล้วผมก็จะนั่งดูยาวๆเลยผมจะนั่งดูแบบ เยิ้มเลย นั่งดูอย่างนี้เลยเออยูริ อย่างนี้เลยจะนั่งดูอย่างนั้นเลย แบบจะนั่งดูแบบตาเยิ้มเลย แบบโอ้ ของดีนั่งกินป๊อปคอร์นเลยนะแต่ว่า ทีนี้ก็เกิดขึ้นกับผู้หญิงเหมือนกัน ก็คือก็ก็ผู้หญิงก็ผู้ชายเกย์กันตอนหน้าก็อาจจะนั่งดูย้อยแบบผม <laughs> ซึ่ง ผมอยากรู้ว่า อะไรเป็นต้นกำเนิดวะ <laughs> คิดไหมสมมติว่าแบบ เออ ว่าแบบเมื่อก่อนตั้งเมื่อตั้งแต่เมื่อก่อนแบบคุณ คุณสร้างสรรค์ธรรมชาติสร้างสรรค์ให้คนเรามีเอ่อคนหนึ่งที่มีจิ๊กซอว์ยื่นออกมาและอีกคนหนึ่งที่มีจิ๊กซอว์บุบเข้าไป ให้คุณมาประกบกันได้อย่างเอ่อ แบบเก็ตไหม คือคือธรรมชาติสร้างเรามาให้แบบเออ ใส่ลงล็อกได้อะ ใส่แบบใส่ปุ๊บใส่รูได้อะเราสร้างไม้แล้วเอาทิ่มใส่รูได้อะเก็ตไหม แต่แบบ ด้วยด้วยอะไรทำไมอยู่ดีก็ สิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาถึงเอาไม้มาเสียบกับไม้เองเอาไม้มาฟันกับไม้ ทำไมแล้วทำไมธรรมชาติถึงเอารูมาถูกับรู <laughs> แบบเออก็ฉันสร้างพวกแกมาให้แบบเอาไม้มาเสียบกับรูแต่ทำไมถึงพวกแกเอาไม้มาฟันกันเองทำไมพวกแกถึงเอารูมาถูเอง อันนี้ก็น่าสนใจอยู่แบบ เออก็ อุ๊ย อะไรวะน่ะ แป๊บนึง ว้าว ออกไปนี่เลยนะ ไม่รู้อ่ะมาจากไหนเนี่ยโอ้ย หายมั้งนะ หายป่าวะ อะไร เดี๋ยวละ มาละ ตะขาบบุก เออ ตะขาบบุก โอเคต่อ อะไรอ่ะมันอยู่มากัน ตัวตัวตัวน้อยตัวน้อยไม่เป็นไร อยู่ดีก็ อ่ะมันจิ้งจกมันไล่ไงจิ้งจกมันไล่มาแล้วมันก็หนี ตัวน้อยๆอุ้ย ช่างแม่งเลยก็ถอดกันได้ ที่เรา ปักนี่ อ่ะเข้าเรื่องเหรอเข้าเรื่องก่อนคือไอ ที่ผมจะพูดนะคือ แอล จี บี ที แหละ มันก็ ความรักอย่างนี้แหละความรัก รักแบบแปลกๆรักแบบ เอาขั้วเดียวไปชนกันเองอะ มันมันน่าแปลกใจมากนะที่แบบอยู่ดีทำไมคนถึงเกย์กันน่ะเกย์ทำไมอ่ะใช่ไหมแบบ พระเจ้าสร้างสรรค์ให้พวกคุณมาเอ่อเอาไม้มาเสียบรูลงล็อก คุณดันเอาไม้มาฟันกันเอามาตีกันใช่ไหมคุณเอามาชนกันเองทำไมอ่ะผมก็ แล้วผมก็งงนะผมก็นึกไม่ออกอะว่าแบบเพราะอะไรวะทำไมทำไมอ่ะเออ ผมก็เลยลองนึกดูว่าแล้วทำไมผมชอบยูริวะผมผมชอบยูริเพราะอะไรผมเลยคิดกับตัวเองเออ ถ้างั้นเราชอบเราชอบยูริเพราะอะไรกันแน่อะไรเงี้ยอืม นั่นแปลกเหรอ ไม่รู้ส่วนตัวนะส่วนตัวผมแบบก็ชอบเพราะว่าแบบมัน มันแค่ปฏิสัมพันธ์ปฏิสนธิกันไม่ได้ แค่นั้นแหละผมผมแค่อยากจะแบบเห็นความแบบ แบบยูริพยายามจะหาสรรหาวิธีในการเอา ประตูมาถูกันนะ <laughs> เอากรรไกรมา มาจิ้มจิ้มแล้วแบบ อืมนั่นแหละแบบเก็ตไหมมันเป็นสิ่งที่แบบมันปฏิสนธิกันไม่ได้อะผมก็เลยชอบ อยากจะเห็นว่าแบบมันจะทำอะไรกันได้บ้างวะ <laughs> แล้วก็อืมยอดเยี่ยม ไม่รู้เหมือนกันผมแต่ผมว่ามันมันมันได้แค่นั้นนะผมผมผมชอบผมผมชอบแค่นั้น จริงแบบ แล้ว คนผู้ชายเอาไม้มาฟันกันนี่ก็ นี่ก็อีกเรื่องหนึ่งผมไม่รู้ว่าผมไม่ได้ชอบอ่ะ <laughs> ไม่ได้ชอบเป็นส่วนตัวทำไงฮะไม่รู้อ่ะอันนี้อยากรู้นะ ถ้า ใครตอบได้ก็บอกหน่อย <laughs> ประมาณนั้นแล้วกัน ไปเลยเด้อผมวันนี้ไลฟ์นี่ค่อนข้างไวเนาะ เพราะว่าแบบเรามาช้าด้วย แล้วก็จริงมันมันครบเวลาครึ่งชั่วโมงที่แบบมันจะ ตัดไลฟ์ให้แบบ อืม ประมาณนั้นแล้วกัน บ๊ายบาย เฮ้ ถ้าเสียงเสียงน่าจะเบามากแน่เลยผมว่า เสียงแบบเบาแบบเบาเบาหวิวเลยแน่นอน <laughs> ตัดไลฟ์ยากแน่